รอเลย ภาพยนตร์เพลงร็อกและซอน จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ในขณะนี้มีการเพิ่มความสนุกสนานเพิ่มเติม ด้วยการเชิญนักแสดงชื่อดังมาช่วยเพิ่มความสนุกให้กับผู้ชม ซึ่งการเพิ่มทัพปังนี้เป็นการทำให้ซีรีส์มีความเข้มข้น และมีเรื่องราวที่น่าสนใจยิ่งขึ้น ในสัปดาห์นี้ผู้ชมจะได้พบกับภูมิ เกียรติภูมิ และอ๋อม ปัณชยา ทั้งสองคนเป็นนักแสดงที่มีความโด่งดังจากช่อง 7HD ที่มาช่วยเพิ่มความสนุกให้กับซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ซึ่งเป็นการเพิ่มความสนุกและเพิ่มความหลากหลายให้กับเนื้อเรื่อง ภูมิที่เป็นวิญญาณที่เกิดจากอุบัติเหตุรถชนนั้น มีการเข้ามาสวมบทเป็นคนรักของพระเอกหนุ่มชชภารกิจแต่วิญญาณดวงนี้ยังไม่ไปไหนด้านอ๋อมทำให้เรื่องราวมีความสนุก และน่าสนใจยิ่งขึ้น จะเป็นอะไรที่พระเอกหนุ่มชชภารกิจจะต้องการช่วยเหลือวิญญาณดวงนี้ ติดตามได้ในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ของสัปดาห์นี้เวลา 19 นาฬิกา แต่นี่เป็นส่วนที่มีความเป็นอันตรายและน่าสนใจที่สุดคือการที่วิญญาณของภูมิมีการเข้ามาสวมบทเป็นคนรักของพระเอกหนุ่มชชภารกิจ จะทำให้เรื่องราวมีความซับซ้อน และน่าสนใจยิ่งขึ้นจะเป็นอย่างไรกับเรื่องราวของพวกเขา ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้และวันพรุ่งนี้เลย คุณคิดว่าพวกเขาจะมีความสัมพันธ์อย่างไรบ้าง มาพูดคุยกันในกลางคนรักซีรีส์นี้ด้วยกัน